สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีนำเสนอ อีกหนึ่งเทคนิคในการผูกห่วงคล้องนะครับ โดยเราทำ double overhand แล้วก็ใช้เชือกวิ่งคล้องยึดกับห่วงเนี่ยสองรอบ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นสามชั้นเลยนะครับ เป็นการล็อกสามชั้น เมื่อผูกออกมาแล้วเนี่ยมั่นคงนะ ปลอดภัย ใช้คล้องยึดกับอุปกรณ์ได้อย่างมั่นใจนะครับ วิธีทำถ้าพร้อมแล้ว มารับชมกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากการเตรียมปลายเชือกที่จะผูกเนี่ยยาวหน่อย เพราะว่าเราต้องประมาณ 3 คืบนะ เราจะพันเป็นเงื่อน overhand สองรอบ หนึ่ง สอง หลังจากนั้นสอดปลายเชือกเข้ามาสองรอบเช่นเดียวกัน ทำเงื่อน overhand สองรอบ double เราจะได้ลักษณะนี้ เห็นไหม ตัวรัดสอง เชือกวิ่งก็สอง หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้าเพื่อทำเป็นสร้างเป็นห่วง เราจะได้แบบนี้ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นคงมากขึ้น เราจะล็อกปลายเชือก แล้วสอดเข้าไปตรงเชือกหลัก เชือกเกลียวเชือกหลัก ได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ เนี่ยจะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จัดให้เชือกรัดกันให้แน่น สำคัญเวลาจัดนะ นะครับ ได้หนึ่งวิธีผูกห่วงคล้องจากเงื่อน overhand ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย super strong เลยครับนี่ ปุ๊บ นะ ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ